โอเคครับก็หมวดหนึ่งเนาะเพื่อว่าไม่การเสียเวลาก็อาจจะอย่างที่อาจารย์อีบอกนะก็อาจจะพูดคุยกับ บางประเด็นที่สงสัยนะครับในคงไม่ได้คุย ทุกเรื่องนะเพราะว่าอาจจะมีเวลาในการออนไลน์ค่อนข้างจำกัดถ้า onsite น่าจะคุยกันได้เยอะขึ้นนะครับก็ คงอาจจะสอบถามทีมงานด้วยสอบถามกับท่านผู้จัดการด้วยก็อาจจะรบกวนคำถามแรกๆอาจจะสอบถามท่านผู้จัดการก่อนในเรื่องของ การทำงาน Green Office ของการไฟฟ้าจังหวัด นครสวรรค์นะครับตั้งแต่ท่านผู้จัดการมาดำรงตำแหน่งตั้งแต่ เริ่มต้นจนถึงณปัจจุบันเนี่ยครับปี64เนี่ยในสายตาท่านผู้จัดการมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างครับในของการไฟฟ้านครสวรรค์ครับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ย
ก็พอผมเข้ารับตำแหน่งนี้ประมาณ ปี61นะครับก็ตีสัก 3 ปีนะฮะ3
ครับ
ปีก็คือที่นี่ก็ได้รับรางวัลแล้วนะฮะได้รับรางวัลแล้วในส่วนของที่ช่วงผมก็โชคดีว่าตอนที่อาจารย์จะมาตรวจฮะตอนนั้นผมปฏิบัติงานอยู่ที่เขตแล้วก็เป็นประธาน
ครับ
Green Office ของกกน.3ก็ได้มาดูในเรื่องของการตรวจได้มาดูในเรื่องของการดำเนินการซึ่งการไฟฟ้านครสวรรค์ตอนนั้นจะตรวจคู่กับการไฟฟ้าสิงห์บุรีนะครับซึ่งสองการไฟฟ้าเนี่ยการที่เราเป็นพี่เลี้ยงเนี่ยที่อยู่ที่เขตเนี่ย
ครับ
สิงห์บุรีเราต้องเป็นไป train นะฮะค่อนข้างจะไป
ครับ
train เยอะหน่อยนะครับส่วนไฟฟ้านครสวรรค์เนี่ยทีมงานอะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างแข็งแทบจะไม่ต้อง train เลยเพราะนั้นผลการดำเนิน้การของไฟฟ้านครสวรรค์เนี่ยก็ผลการตรวจในระดับคะแนนต่างๆก็ออกมาถือว่าค่อนข้างถือว่าดีเยี่ยมเลย
ครับ โอ ครับ
นะครับในส่วนนี้พอได้มาปฏิบัติงานที่การไฟฟ้านครสวรรค์ ครับก็มาได้เริ่มต้นกับเขานะครับถามว่าเริ่มต้นกับเขาเนี่ยคือทีมงานเขาแข็งอยู่แล้วนะฮะเพียงแต่ว่าในส่วนของเราก็คือจะทำยังไงที่เขาจะ
ครับ
เขาเรียกว่าให้มันมีชีวิตชีวาของ Green Office ให้มันทำได้อย่างต่อเนื่องแล้วก็สร้างบรรยากาศในการทำงานให้มันดียิ่งขึ้นเช่นเขาต้องการในเรื่องของเราสนับสนุนในเรื่องของงบประมาณสนับสนุนในเรื่องของอะไรต่างๆเนี่ยเราก็สนับสนุนให้อย่างเต็มที่นะในตรงนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของการดำเนินการมาซึ่งปีนี้ก็ถือว่าจะเข้มข้นนิดนึงเพราะว่าในส่วนนี้รับการตรวจประเมินนะฮะรับการตรวจประเมินเราก็มีการเตรียมตั้งแต่ช่วงต้นปีนะครับในเรื่องของผมจังหวะก็คือทางผู้บริหารมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะนิดนึงนะฮะก็ทีมงานต่างๆก็อาจจะมีปรับบ้างอะไรบ้างนะฮะก็พยายามปรับให้มันเป็นปัจจุบัน
ครับ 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 อืม ครับ
นะครับก็เริ่มตั้งแต่ปีก็เริ่มวางแผนมา วางแผนมาเสร็จปุ๊บเราก็เริ่มดำเนินการนะครับของผมก็โชคดีว่า ทีมงานที่เขาเรียกทีมงานของการไฟฟ้าเราเนี่ยเขาก็จะมีการให้ความรู้อะไรต่างๆเพราะว่า ในส่วนของ เกณฑ์ต่างๆ
ครับ
ในส่วนนี้คือมันมีการปรับบ้างเปลี่ยนบ้างใช่ไหมฮะ
ครับใช่ครับ
ในส่วนนี้ก็มาให้ความรู้ในเรื่องของอะไรต่างๆพอให้ความรู้แล้วเนี่ยในส่วนนี้ก็มีการ audit กันเลยนะฮะ
ครับ
audit เป็นคล้ายๆ internal audit พอ audit เสร็จปุ๊บในส่วนนี้ก็จะมีทีมงานของภาคมาอีก
ครับ
ก็จะเหมือนกับการ audit แต่ละครั้งเนี่ยก็เหมือนกับเป็นการซ้อมในเรื่องของรองรับการตรวจนะครับเพราะที่ผมเคยเรียนให้ทราบอาจารย์ทราบตอนช่วงต้นก็คือว่าก่อนที่มีการ
ครับ
audit เราจะมี pre audit โดยที่ จะเชิญพวกจป.หรือเป็นพวก auditor ที่ผ่านการอบรมอะไรต่างๆเนี่ยเอามาเป็น pre audit ให้เราก่อน นะครับถามว่านครสวรรค์ค่อนข้างพร้อมไหมผมใช้คำว่าค่อนข้างพร้อมครับในส่วนของการดำเนินการในส่วนของรองรับการประเมิน Green Office ครั้งนี้ครับ
ครับขอบคุณครับก็ อีกสักคำถามกันกับท่านผู้จัดการนะครับก็ ความต่อเนื่องที่ยังคงอยู่ที่ท่านผู้จัดการสัมผัสได้นี่ณที่ผ่านมาจนถึงณปัจจุบันเนี่ยเป็นอะไรกันบ้างครับอาทิเช่นเรื่องอะไรกันบ้าง
ความต่อเนื่องนะฮะความต่อเนื่องของผมนี่คือในเรื่องของยกตัวอย่างง่ายๆก็คือในเรื่องของ
ครับ
ประหยัดไฟนะฮะการประหยัดไฟการอะไรต่างๆเขาก็ดำเนินการได้เหมือนกับตามปกติตามมาตรการที่ตั้งไว้นะครับแล้วอันที่สองคือในเรื่องของ
ครับ
ประชาสัมพันธ์ในเรื่องของอะไรต่างๆเขาก็มีการประชาสัมพันธ์ซึ่งช่องทางประชาสัมพันธ์ของเราเนี่ยมีทั้งบอร์ดมีทั้งในเรื่องของกลุ่มไลน์นะครับมีทั้งในเรื่องของอะไรต่างๆซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆเนี่ยในส่วนเนี้ยเขาก็มีการสัมพันธ์ประชาสัมพันธ์อย่างต่อเนื่องให้ทางเขาเรียกอะไรทางพนักงานทางอะไรต่างๆได้รับรู้ได้รับทราบในความเป็นปัจจุบันของ
ครับ ครับ ครับ
Green Office ของเราครับ
ครับ โอเคโอ้ อาจจะมาเป็นทีมงานที่ น่าจะค่อนข้างจะเข้มแข็งนะครับเนี่ยโอเคขออนุญาตเป็นคำถามสุดท้ายกับท่านผู้จัดการครับอยากสอบว่าการดำเนินงาน Green Office ที่ผ่านมาครับในสายตาท่านผู้การมีปัญหาหรืออุปสรรคอะไรเกิดขึ้นบ้างไหมครับแล้วท่านผู้การมีการแก้ไขปัญหานั้นหรือว่าอย่างไรกันบ้างครับ
คือในส่วนของการดำเนินการในการ Green Office เนี่ยถามว่ามีปัญหาไหมมีครับเพราะว่าสิ่งที่มีปัญหาคือหนึ่งบางทีหนึ่งบางทีเราละเลยนะฮะเราลืมอันที่สองคือบางคนเนี่ยคือคณะทำงานมีงานประจำพอมีงานประจำอะไรต่างๆไปแล้วมันค่อนข้างจะ
ครับ
อะไรล่ะ Green Office ก็เป็นส่วนเขาเรียกไม่เป็นหลักแล้วฮะก็เป็นงานประจำซึ่งจะต้องไปทำงานประจำในส่วนเนี้ยแต่ในสิ่งในส่วนเนี้ยเราก็มีการเขาเรียกอะไรฮะ
ครับ อืม
มีการประชุมผมมีการประชุมประจำเดือนนะทุกครั้งในเรื่องของการติดตามงานอะไรต่างๆเนี่ยวาระของ
ครับ
Green Office เราก็เข้ามาเอาเข้ามาเพื่อที่จะมาพูดคุยมารับฟังข้อปัญหาเพื่อที่จะเอาไปปรับปรุงแก้ไขให้มันดียิ่งขึ้นครับ
ครับ ครับ โอเค ได้ครับก็ ขอบคุณครับก็คงเป็นเนาะในภาพรวมเนาะกับท่านผู้จัดการว่าเป็นอย่างไรบ้าง อ๋อขออีกคำถามสุดท้ายนิดนึงครับแล้วหลังจากที่ทำ Green Office มาเสียงจากผู้ใช้ไฟมาถึงไฟฟ้าเราเป็นอย่างไรกันบ้างครับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ย
คือตอนแรกกู้ไฟมาเนี่ยสิ่งที่เขาเห็นในการเปลี่ยนแปลงของเราก็คือสำนักงานเราก็เป็นสีเขียวจริงๆคำว่าเป็นสีเขียวคืออาจารย์มาดูตอนช่วงนั้นคือต้นไม้เยอะมากของเรานะฮะปรับปรุงอะไรต่างๆในเรื่องของสำนักงานความสะอาดที่จอดรถจอดลาอะไรต่างๆของเราดีมากเลยนะครับในส่วนนี้คือที่เขาเห็นในเรื่องกายภาพนะครับ
ครับ ครับ ครับ
แต่ในส่วนของในเรื่องของผู้ใช้ไฟถามว่าเรา เราอยากให้เขารู้ไหมก็อยากให้เขารู้ก็คือมีช่องทางในเรื่องของการที่เราทางโซเชียลนะครับทางด้านหมวด2เราเนี่ยก็มีการประชาสัมพันธ์มีการแจ้งวิทยุไฟในเรื่องนอกจากกระแสไฟฟ้าขัดข้องแล้วยังมีการโปรโมทในเรื่องของเราด้วยในเรื่องของว่าเฮ้ยเราเป็นสำนักงานสีเขียวแล้วนะให้รับรู้แล้วว่าเฮ้ยสำนักงานเราเนี่ยโอเคนะได้รับรางวัลนะในจุดนี้ครับนะครับ
ครับ อืมนะ ครับ อืมโอเคว้าวโอ้ถือว่าเป็น เรื่องที่ดีครับเป็นมันเป็นความภูมิใจของคณะท่านผู้บริหารและทีมงานทุกๆท่านนั้นเรื่องของสิ่งที่เราทำเนาะมีความประสบความสำเร็จนะครับหรือมีความต่อเนื่องในเรื่องของทั้งให้กับบุคคลภายนอกเขาได้มาความมีความชื่นชมแล้วก็ด้วยถือว่าเป็นเรื่องที่ดีโอเคครับก็มันก็ขอบคุณท่านผู้จัดการนะครับในเรื่องของคำถามก็คงมาเข้าต่อในเรื่องของเนื้อหาในหมวดที่1ครับก็คงกับพูดคุยกับคณะทำงานในหมวดหนึ่งครับ หมวดหนึ่งอาจารย์คุยกับ คุณวิมลรัตน์ไหมครับหรือว่าคุณกัลยาหรือท่านไหนครับ ในหมวดหนึ่งครับ จะคุยกับคุณ
กัลยาค่ะ
อ๋อคุณกัลยาโอเคครับ แล้วมีอีกท่านไหม
แล้วก็นพเก้าค่ะ
โอเคคุณนพเก้า โอเคครับก็ จะคงสอบถามในเรื่องของสิ่งที่ประเด็นนะครับในเรื่อง อาจจะที่ยังไม่เข้าใจในบางเรื่อง ถามย้อนหน่อยว่าการกำหนดเป้าหมายของปี62กับ63ทำไมใช้เป้าหมายเดียวกัน
เนื่องจากนะคะ ในค่าเป้าหมายที่เรากำหนดนะคะเนื่องจากว่าที่เรากำหนดเป็น 5% ใช่ไหมคะอาจารย์ทั้ง น้ำไฟฟ้า น้ำมันกระดาษนะคะ แล้วก็ปริมาณของเสียปริมาณก๊าซเรือนกระจกนะคะที่กำหนดเป็น 5% นะคะทั้ง ไฟฟ้าน้ำมันเชื้อเพลิงแล้วก็ใช้น้ำการใช้น้ำแล้วก็ ปริมาณก๊าซเรือนกระจกนะคะที่กำหนดไว้ 5% ก็คือเนื่องจากว่าเป็นค่า KPI ของทางผู้จัดการ นะคะแล้วก็ เป็นการประชุมร่วมกันของคณะทำงาน Green Office อะค่ะ
ครับ
ค่ะเราถึงกำหนดไว้เป็น 5% แล้วก็ในส่วนของ การใช้กระดาษนะคะที่ กำหนดไว้ที่ 40% ก็คือเนื่องจากว่าเป็นนโยบายของ ท่านผู้บริหารระดับสูงอะค่ะ
โอเคครับก็ โอเคอ่ะก็ อาจจะได้ทราบที่มาที่ไปว่าเราเป็นมาอย่างไรในเรื่องของ 5% ตรงนั้นนะครับ
ค่ะ
โอเคครับ เป้าหมายก็คงไม่มีอะไรก็คงมาดูกันเนาะว่าสิ้นปีเราจะทำได้มากน้อยแค่ไหนนะครับโอเคครับ
ค่ะ
โอเคนโยบายไม่มีปัญหาครับเป้าหมายก็ไม่มีปัญหาอะไรครับก็ขึ้นกับเนาะผู้บริหารสูงสุดว่ามีมติอะไรอย่างไรนะจากคณะทำงานโอเคมาดูเรื่องของการประเมินประเด็นปัญหาสิ่งแวดล้อมของเราครับในหัวข้อ 1.3 นะครับ การประเมินก็ต้องถามว่าการประเมินของที่ผ่านมาอาจจะเช่นปี62 63หรือว่า64อ่ะ ที่ผ่านมาเรามีการเขาเรียกว่าต่อเติมก่อสร้างอะไรภายในสำนักงานบ้างไหมครับ
ของปี62มีปี62กับ62มีการก่อสร้าง front office อะค่ะแล้วก็ บันไดหนีไฟค่ะสองอย่าง
อ๋อนี่คืออ๋อก่อสร้างเนี่ยคือนี่การก่อสร้างนี่เกิดขึ้นในปี62นะครับ63ไม่มีเนาะ
มันเป็นต่อเนื่อง62กับ63ค่ะอาจารย์
อ่ะตอนนั้น62ก็แต่ว่าเสร็จสิ้นเมื่อปี63ประมาณช่วงเดือนไหนครับ
ค่ะ
พอจำได้ไหมครับเอาคร่าวๆก็ได้ กลางปี ไหมฮะ อ้าวไม่เป็นไรก็ จะเนี่ย เป็นคำถามต่อนะว่า ในการก่อสร้างเนี่ยเราได้มีการประเมินประเด็นปัญหาสิ่งแวดล้อมจากกระบวนการก่อสร้างด้วย
เอามี
อันนี้ขอถามย้อนก่อนนะมีการประเมินไหม ในการก่อสร้างครับ aspect จากการก่อสร้าง
มีค่ะมีค่ะอยู่ที่หมวดแผนกก่อสร้างค่ะหมวด5เอ้ย
แล้ว
หมวด
มีโชว์ขึ้นไปใน aspect หรือมีประเมิน ในแบบฟอร์มประเมินประเด็นปัญหาสิ่งแวดล้อม
มีค่ะ
นะครับ อยู่ในปีไหนครับปี63ไหม
ปี62ค่ะแผนกก่อสร้างค่ะ
ปี62ก่อสร้างโอเคได้ โอเคครับเดี๋ยวจางค่อยไปดูอีกรอบถ้ามีแล้วก็โอเค ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปดูอีกทีครับกับ นั้นก็คือเรื่องของแนวทางการแก้ไขปัญหาครับอย่างที่เราสรุปกันมาครับจะไม่แน่ใจว่า เราสรุปหรือเรียง ปัญหาที่เรื่องด้านของ จะขออนุญาตเป็นยกตัวอย่างในปี 64แล้วกันเนาะเอาปีปัจจุบันดีกว่า เนาะนะครับ อันนี้เป็นแนวทางของเรานะแต่ขออนุญาตแชร์ขึ้นสกรีนหน่อยนะครับก็นี่เป็นเอกสารที่เราทำเนาะสรุปการวิเคราะห์ปัญหาเนี่ยครับนี่คือเป็นข้อมูลล่าสุดของปี64เนาะ นะครับ อันนี้ถูกต้องใช่ไหมครับ
ค่ะ
นะ โอเคเราบอกว่ามีด้าน input อะไรบ้างโอเคอันนี้ก็ถือว่าโอเคครับ output มีอะไรบ้าง แต่ก็จบแล้วแล้วก็เป็นอันนี้เป็น list ว่ามีอะไรบ้าง แล้วได้ผิดปกติอะครับเรามีอะไรกันบ้างไหมครับเหตุการณ์ที่เป็นสภาวะผิดปกติอะครับ
ผิดปกติ ด้าน input ก็จะสูงสุดแค่48คะแนน นะคะแล้วก็จะมีกำหนดแนวทางแก้ปัญหาแล้วก็มีการกำหนดมาตรการ อย่างชัดเจนเรื่องของการใช้ห้องน้ำอะค่ะอาจารย์ ของปี64อะค่ะ
ครับเราเคสตัวอย่างอะไรครับที่เป็นผิดปกติอะครับคือเป็นอะไรอะครับ
มี น้ำยาล้างมือ นะคะแล้วก็ ไฟฟ้า ค่ะ
น้ำยาล้างมือ
ที่อยู่คะแนนสูงสุดนะคะอยู่ที่
คือโอเค การเรียงลำดับเนี่ยอย่างที่เราทำมาครับ คือมัน แต่มุมมองหนึ่งจารย์ก็โอเค มันก็ถูกต้องนะครับ ที่เราเรียงว่า โอเค input สูงสุดมันเป็นอะไรบ้าง ก็คือกรุ๊ปมาว่ามีเรื่องอะไรบ้าง output สูงสุดเป็นเรื่องอะไรบ้าง
ค่ะค่ะ
โอเคใช่ แต่อย่าลืมว่าแต่เราโชว์ในเรื่องข้อมูลที่ว่า สิ่งที่เป็นด้านของ สภาวะผิดปกติที่เราคิดขึ้นมาครับ หรือถ้าเราอยู่ในตารางการประเมินว่ามันเป็นเรื่องอะไรบ้างนะครับ เช่นจะรู้ว่าอย่างเช่นมีไหมพวก ก๊อกน้ำรั่วหรือสารเคมีหกหรืออะไรหรือบางที่บอกว่าน้ำมัน รั่วอะไรเงี้ยครับซึมอะไรเงี้ยมันมีเคสหรือเราเขียนอย่างนั้นไว้ด้วยไหม ในการประเมินประเด็นในตารางการประเมินประเด็นปัญหาสิ่งแวดล้อมในกระบวนการต่างๆ
อ๋อพวก อ๋อพวกอุปกรณ์ประปาชำรุดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
มีค่ะแต่อาจารย์แต่จะอยู่ในระดับที่โลค่ะคะแนนโล
คือ low ไม่เป็นไรครับจะ low จะมีเนี่ยแต่ว่าคืออยากให้เราดึงข้อมูลตรงนั้นนะครับเข้ามาโชว์ด้วยว่าเอ้ยสิ่งที่เราประเมินที่เป็นประเด็นปัญหาสิ่งแวดล้อมที่เป็นสภาวะเกิดจากสภาวะผิดปกติ
อ๋อ
เป็นเคสไหนบ้าง แล้วเรามี
อ๋อเป็นคือ abnormal
มาตรการ ใช่มี abnormal อะไรบ้าง แล้วมีลิงก์มาตรการแนวทางการป้องกันอะไรบ้างครับ
อืม
ไว้ด้วย
ค่ะ
ก็คือ อยากให้โชว์ตรงนั้นเข้ามาด้วย
ให้เพิ่มไป ค่ะ
นะครับ รวมถึงประเด็นปัญหาที่เป็นเรื่องของ emergency ที่เรามีอยู่แล้วเรื่องของแผนฉุกเฉินแต่ว่าอยากให้เราลิงก์ข้อมูลตรงนั้นเข้ามาในเอกสารตัวนี้เข้าไปด้วยอะครับ
อ๋อค่ะ
เราจะนึกออกเนาะ เพราะว่าในเกณฑ์นี้มันก็บอกว่าให้เราต้องโชว์เรื่องของทางที่เป็น normal ด้วย abnormal ด้วยแล้วก็ emergency ด้วยว่าเราจัดการเรื่องนั้นๆอย่างไร
อืม
ถึงแม้เป็น low ก็เป็นการมอนิเตอร์ครับ ก็เป็นมาตรการที่อาจจะลิงก์จากหมวด3มาอยู่แล้วแหละว่าเนี่ยคือ
อ๋อค่ะก็คือต้องเหมือนลิงก์มาตรการทุกอย่าง ค่ะ
ใช่กับเคส abnormal ที่เราคิดขึ้นมาครับ นะครับ อยากให้เราลองไปตรวจสอบดูหน่อยนะครับเพื่อทำขึ้นมาด้วยนะครับ นะเพราะย้อนดูในปี 63ก็ไม่เห็นก็จะเป็น pattern แบบนี้ก็เลยแบบอ่ะเราต้องดึงข้อมูลเหล่านี้เข้ามาด้วยนะครับ ถึงเป็น low จริงแต่มันก็ต้องมอนิเตอร์อยู่ดีแหละครับ ถูกไหมนะครับ
ค่ะ
อะไรเงี้ยครับ ก็แค่โชว์ให้เห็นว่าสิ่งเราคิดเป็น หรืออนาคตอาจจะมีอย่างอื่นมาอีกก็ได้ที่เป็น abnormal เพื่ออาจจะเกิดหรือไม่เกิดก็ได้เงี้ยครับ
ค่ะ
ลองดูด้วยเนาะ นะครับ ท่อน้ำรั่วหรือมันมีใช้กงใช้แก๊สแก๊สรั่วหรืออะไรไหมลองก็อยากให้เราเขียนมา หรือว่าดู
ท่อน้ำท่อน้ำรั่ว
ใช่ครับที่เรา list มาอยู่ในกระบวนการตั้งต้นนะครับ ที่เราประเมิน input output ในกระบวนการนั้นนะมันจะมี abnormal อยู่นะครับ
ค่ะ
เนาะก็ฝากตรงนี้ของเราด้วยนะครับ จะได้เห็นชัดเจนว่ามันเป็นอย่างไรบ้างเนาะ
มีท่อ มีท่อน้ำ
นะครับ
ท่อประปา
โอเคครับก็ เนาะ ฝากไปทำด้วยแล้วกันนะครับ โอเค
ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวหนูจะเพิ่ม
ในประเด็นอื่นๆ
ไป
กฎหมายก็คงไม่มีอะไรเพิ่มเติมครับ ก็เราก็มีการ list หรือการอัปเดตค่อนข้างโอเคแล้ว ฝากว่าการประเมินความสอดคล้องของกฎหมายครับ อะไรที่เราประเมินว่ามันสอดคล้อง แสดงว่ามันมีหลักฐานที่เกี่ยวข้อง ถูกไหมฮะ
ค่ะ
อยากให้เรา ต้องบอกว่าให้เราประเมินใส่รูปภาพอะไรเข้าไปหน่อยได้ถ้าเราสามารถทำได้
ค่ะกฎหมายที่มีความสอดคล้องนะคะ
ใช่ครับอย่าง
ให้แนบรูปภาพใส่เพิ่มไปนะคะ
ใช่ที่เพราะว่าใช่ครับเพราะเราประเมินแล้วถ้ามันสอดคล้องเสร็จมันต้องมีหลักฐานที่เกี่ยวข้องถูกไหมครับ
ค่ะ
ในการประเมินความสอดคล้องซึ่งจป เรามองว่าบางแต่ว่าบางอย่างเราทำได้โอเคเราก็ใส่รูปเรื่องของ emergency แล้วแต่ว่าอื่นๆล่ะที่เราประเมินนะครับ ว่ามันเนี่ยว่ามันสอดคล้องในบางเรื่องครับมันมีหลักฐานอะไรเกี่ยวข้องไหมลองดูหน่อยใส่รูปได้ก็ใส่หรือเป็นข้อความอะไรไหมก็ลองดูหน่อยละกัน นี่คือมันได้มีความครบถ้วนหรือชัดเจนมากขึ้นนั่นเองครับอันนี้ไม่มีอะไรนะครับเป็น
ค่ะ
การแนะนำเฉยๆนะครับลองดูให้หน่อยเนาะ นะครับ อะไรนี้เป็นต้นนะครับ
ค่ะอาจารย์
นะ โอเคมามันจะได้แบบ คือเรามีประสบการณ์แล้วก็ขอให้มันจะได้ดูสมบูรณ์มากขึ้นเท่านั้นเองไม่มีอะไรโอเคครับไปดูประเด็นอันนึงในเรื่องของสิ่งที่อาจารย์ น่าสนใจเรื่องของก๊าซเรือนกระจกของเราอะครับเนาะในหัวข้อ 1.5 นะครับ ก๊าซเรือนกระจกโอเคยอมรับว่าปี 62 ที่เราทำมาและเรารวบรวมข้อมูลมาก็ ลดลงจากปีเทียบจากปี 60 เนาะ 5% ก็คือว่าปี 62 มันสูงกว่าเป้าหมายอย่างที่เราสรุปใช่ไหมครับก็คือประมาณ 5%
ใช่ใช่ค่ะ
เนาะ ใช่แล้วก็ปี 63 แล้วเราตั้งเป้าลดลงจากเทียบจากปี 60 เหมือนกันถูกไหม
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วมันก็มีความแล้วมันก็มีผลที่คือ
ลดลดลงได้ทำใช่ใช่ค่ะตามเป้าหมายค่ะ
ได้ลดลงมากกว่าประมาณ 7% ก็โอเคครับก็ถือว่า ผ่านแล้วก็คือโอเคอะทำได้ดีอยู่ครับก็แต่จะมาดูโฟกัสในปัจจุบันมากกว่าว่าเราทำได้ มากน้อยแค่ไหนซึ่งจากที่เรา present ประมาณลดได้7
ค่ะ
เดือนแล้วลดได้ประมาณ10 11 กว่าเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ
ถ้าเราไม่เทียบค่าเฉลี่ยเราเทียบแบบ ข้อมูล ตรงๆเลย เราเคยได้เทียบดูไหมฮะ
เดือน เดือนเดือนต่อเดือนใช่ไหมคะ
หรือเดือนต่อเดือนใช่หรือแม้แต่
เดือน ค่ะ
ครับเดือนต่อเดือนหรือแม้แต่ เดือนต่อเดือนในปีนั้นหรือเป็นไตรมาส
ในปี
ครับ
อันนี้ถ้าเทียบลองเทียบปี63กับ64ก็ลดลงอะค่ะ จากปีอะค่ะ
เพราะเราเทียบต่ำกว่าเป้าหมายแต่ถ้าดู โอเคอาจารย์ก็ดูแล้วมันก็ลงแต่ถ้าเทียบเป็นก้อนๆก็ลง คืออันนี้อาจารย์แปลว่าเราทำได้โอเคนะครับไม่ใช่ไม่ดีดีนะแต่เราสามารถ
มัน ค่ะ
พลิกแพลงหรือว่าเพิ่มแนวการ วิเคราะห์ข้อมูลได้อีกนะครับ
ค่ะ
ในรูปแบบของ
ได้
โอ้ขอไปครับอันนี้ไม่ใช่ จะมีตัวอย่างที่อาจารย์ลองคำนวณเราโอเคนะครับไม่ใช่ไม่ดีนะ
ค่ะ <chuckles>
จะลองทำก็คือแค่ถ้าเทียบเป็นก้อนๆนะครับ7 เดือนนี้เราก็ทำได้ค่อนข้างดีนะ 63กับ64ก็ ลดลงเทียบกันนะ64เราลดลงแค่เกือบ
ค่ะ
22% ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ
ค่ะ
คือเรามีตัวเลขซึ่งสามารถดูได้ว่าครับ7 เดือนเนี้ยเป็นได้มากน้อยแค่ไหนซึ่งเราสามารถวิเคราะห์อันนี้แทรกไปได้ด้วยนะครับ
อ๋อเพิ่มเติมใช่ไหมคะ
ใช่เนี่ย7 เดือน ปีนี้อยู่ที่ 50,000 กว่ากิโลกรัมคาร์บอนปีที่แล้ว7 เดือนอยู่ที่
ค่ะ
65,000โอ้
60,000
เทียบกันแล้วก็ใช่ไหมลดลงตั้ง 22% ข้อมูลนี้เราก็สามารถวิเคราะห์ได้นะครับเป็นนั่นด้วย
ใช่ ค่ะ
ในปีเดียวกันก็วิเคราะห์ได้ด้วยเนาะไตรมาสแรกไตรมาสสองนี้ก็ช่วยได้ลดลงด้วยนะ3 เดือนหลังมาเนี่ยนะครับ จะดู3 เดือนหลังนะ มิถุนา มิถุนาพฤษภาแล้วก็ เดือนเมษาเนี่ยก็ลดลงนะ ครับเรามีอยากให้เราลองพลิกแพลงการวิเคราะห์ข้อมูลไปได้ด้วยก็ได้นะครับจะได้มีความชัดเจนมากขึ้นลองดูก็ได้
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
โอเค บางทีบอกค่าเฉลี่ยจริงแต่ว่า คน100 กว่าคนจริงแต่ว่า100 กว่าคนใจก็ยังคิดว่า100 กว่าคนไม่ได้อยู่ในสำนักงานตลอดใช่ไหมเพราะอยู่ในสำนักงานก็มีแค่คนในออฟฟิศหรือเปล่าเดี๋ยวลองพิจารณาดูไปก็ได้
ค่ะ
นะครับ
อันนี้มันเป็นภาพรวมอะค่ะที่303เอ้ย132คนนี่คือพนักงานทุกทั้งหมดแต่บางคนก็ออกหน้างานมั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาเช้าอาจจะช่วงเย็นกลับมาเคลียร์งานอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้มาอยู่ทั้งวัน
ใช่ก็ ครับ ใช่ก็ลองดูจากตารางที่เราทำอ่ะลองเปลี่ยนแนวการวิเคราะห์หรือว่าเพิ่มให้มันเห็นอีกมุมนึงด้วยก็ได้แต่ว่ามันก็โอเค นะครับอ่ะอันนี้เป็นพิจารณาฝากเป็นมุมมองในการพิจารณาด้วยแล้วกันจะได้ให้หมวด2ไปสื่อสารได้ชัดเจนหรือว่าได้ตรงประเด็นอะไรมากขึ้นนะครับ
ได้ค่ะ
โอเค ก็ดูจบมีปัญหาเราทำวิเคราะห์ข้อมูลได้ค่อนข้างดีครับไปดูเรื่องของโครงการปี64ก็คงไม่ได้ถามอะไรมากก็เป็นเรื่องของโซลาร์เซลล์โอเคครับ แต่ไปย้อนถามโครงการของปี63กับ62มากกว่าว่าณตอนนี้ยังทำต่อเนื่องอยู่ไหมครับ
ยังทำอยู่ค่ะ
63คือมีไหม โอเค แล้วมี
ก็จะมีน้ำแอร์นะคะของปี 63ค่ะก็ยังปฏิบัติต่อเนื่องก็คือ
เชิญ ครับน้ำแอร์ใช่ ใช่
มีการให้คนสวนนะคะที่ดูแลพวกต้นไม้เนาะเขาก็เอาไปรดน้ำต้นไม้ได้ค่ะอาจารย์
ครับ ครับ
ค่ะ
มีไปต่อยอดยังไงบ้างนะครับโครงการของปี63อะไรเงี้ยมีไปต่อยอดทำอะไรเพิ่มเติมไหม
ก็คือตอนนี้ ของปี63ก็ยังคงไว้คืออุปกรณ์ทั้งหมดที่เป็นพวกถังกักเก็บ ที่เหลือจากน้ำแอร์นะคะเราก็ยังใช้อยู่แล้วก็เอาไป รดน้ำต้นไม้ที่ ข้างๆอาคารนะคะ
ครับ
โดยการต่อสายยางแล้วก็บางทีก็ใส่ถังแล้วก็นำไปรด ตามบนอาคารชั้นแต่ละชั้นนะคะที่มีต้นไม้อะค่ะ
ครับ ได้ครับโอเค โครงการปุ๋ยหมักนี่ยังทำอยู่
ค่ะแล้วก็มีการต่อยอดที่โรงอาหาร2จุดค่ะ
อ๋อโอเค
ค่ะเพิ่มเติมไปในจุดนั้นค่ะ
โอเคครับ นี่ก็นะโอเคปุ๋ยหมักยังทำอยู่ไหมครับเนี่ยในเรื่องของตั้งแต่ปี62แล้วครับยังน้องตอนนี้ยังทำอยู่ไหมฮะ
ยังทำอยู่
โครงการปุ๋ยหมักครับ
ทำค่ะ ทำค่ะ
โอเคก็
ก็เอาเป็นปุ๋ยที่จากใบไม้ใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ
ถ้าเป็นปุ๋ยจากใบไม้ก็มีทำอย่างต่อเนื่องค่ะมีการเก็บใบไม้แล้วก็มีการหมัก ตลอด
นะครับก็อันนี้ไม่เลยครับก็
ค่ะแล้วก็ให้คนสวนเอาไปใส่ต้นไม้
โอเคครับก็ลองดูว่าเราไปต่อยอดหรือไปทำอะไรได้มากน้อยแค่ไหนก็ลองเก็บฝากเก็บสถิติข้อมูลอยู่เรื่อยๆแล้วกันยังมีเก็บอยู่เนาะเรื่องของปุ๋ย
ค่ะ
ข้อมูลในการ
เก็บค่ะ
โอเคครับฝากหมวดสี่หรือคนสวนเก็บข้อมูลให้หน่อยเนาะ
ค่ะ
นะครับ คือโอเคครับก็ โครงการคุณไม่ได้เพิ่มเติมเดี๋ยวเราค่อยมาลองในสรุปอีกทีแล้วกัน ส่วนอื่นๆในงานการประชุมปีที่ผ่านๆมา63 64เอ้ย63 62ก็ค่อนข้างชัดเจนมีข้อมูลที่น่าสนใจอยู่ก็ ฝากในแต่ละปีอะครับเนาะหรือน้อยก็สิ้นปีนี้ครับเรื่องของรายงานการประชุมก็ข้อมูลที่เป็นตัวเลขของเราครับใส่ ข้อมูลที่เรา วิเคราะห์ภาพรวมของทุกๆหมวดเข้าไปด้วย นะครับ
ค่ะได้ค่ะ
ลองดูให้หน่อยแล้วกันเนาะ นะครับหมวด1หมวด3หมวด4 5หมวด6นี้ครับที่เราทำเนาะ
ค่ะ ก็คือแต่ละหมวดก็คือเป็นผลการดำเนินการ ของแต่ละหมวดเนาะใส่ไปใช่ไหมคะอาจารย์ค่ะ
ใช่ครับ ถ้าเป็นประจำปีก็คงผลประจำปีที่เราทำกันนะครับ final แล้วมันแต่ละหมวดเขาได้แค่มากน้อยแค่ไหนนะครับเนาะจะได้
ค่ะ
ตอบโจทย์ว่าเป้าหมายที่เราตั้งเป็นยังไงกันบ้างครับโอเค หมวดหนึ่งก็โดยภาพรวมก็ความได้ค่อนข้างยังโอเคอยู่นะครับก็ เดี๋ยวจะดูรายละเอียดอีกทีเดี๋ยวถ้ามีอะไรสอบถามจะในช่องทางแชทอีกทีก็ได้นะครับเนาะ
ได้ค่ะ
ก็ ขอรบกวนนะขอบคุณหมวดหนึ่งเท่านี้ก่อนแล้วกันครับก็ขอบคุณครับเดี๋ยวเชิญอาจารย์หมวดสองครับ
ค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์